มาเด้อจ้า มากินข้าวต้มกุ้งกับยายตุ๋ย เฮ็ดง่ายๆ ส่วนผสมก็มีบ่หลายจ้า ก็มีข้าวสวยจ้า 1 ถ้วยจ้า แล้วก็มีกุ้ง ยายตุ๋ยเอากุ้งที่ลวกแล้วเด้อจ้า ก็เอาน้ำซุปตั้งให้ร้อนจ้า แล้วก็เอาข้าวสวยลงไปจ้า แล้วใส่น้ำมันหอยจ้า น้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรสจ้า แล้วต้มข้าวให้ข้าวแตกจักหน่อยเนาะจ้า แล้วก็น้ำเดือดก็เอากุ้งลงไป ต้มให้น้ำเดือดแล้วก็เอากระเทียมเจียวลงไปจ้า แล้วก็ตามไปด้วยผักชีเด้อจ้า แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปจ้า ให้หอมๆ นะจ้าเนาะ ข้าวต้มกุ้ง แล้วตอนนี้ก็เดือดดีแล้วก็ปิดไฟได้เลยจ้า ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟจ้า